เอ้ยหนูเล่าประสบการณ์ไปงานจับมือครั้งแรกแล้วค่ะครั้งเดียวที่หนูเคยไปนะคะ ก็คืองานจับมือตอนไซโยนาระครอนั่นเอง แล้วก็ตอนไปงานจับมือก็ตื่นเต้นมาก หนูไปจับพี่น้ำหนึ่งคนแรกเลยทุกคน แล้วแบบพี่น้ำหนึ่งน่ารักมากอะ น่ารัก มันจะเป็นประสบการณ์ที่ไม่เคยลืมเลย หนูให้ทุกคนเดาดีกว่าว่าหนูไปจับมือใครมาบ้าง หนูไปจับมือ4คนค่ะทุกคน มีพี่น้ำหนึ่งหนึ่งคนอีก3คนหนูให้เดาว่าเป็นใคร เพราะหนูว่าหนูไม่เคยบอกทุกคนปะอุ้ยมีคนตอบคนนึงถูก พี่โม ใช่ หนูไปจับมือพี่โมมาทุกคน เหลืออีก2คนให้เดา ตอนนั้นนะหนูไปจับมือพี่โมใช่ป่ะทุกคน แล้วพี่โมก็แบบ หนูก็บอกว่าขอบคุณที่คอยเป็นแรงบันดาลใจให้หนูนะคะ แล้วพี่โมก็แบบชอบร้องเพลงใช่ไหม หนูก็แบบ คือหนูอะชอบดูพี่โมร้องเพลงมากทุกคน ตอนพี่โมไลฟ์ตอนนั้นนะคือหนูเข้าไปดูเกือบทุกไลฟ์เลย เพราะว่าหนูชอบมาก แล้วก็อยากร้องเพลงเก่งเหมือนพี่โม แล้วหนูแบบเคยกังวลเรื่องการร้องเพลงแบบขึ้นเสียงสูงมากๆ ก็เลยแบบทักไปถามพี่โม พี่โมมีแบบวิธีช่วยทำให้แบบหนูร้องได้ไหม พี่โมก็แบบส่งวิธีมาเต็มเลยทุกคน หนูก็แบบเฮ้ยขอบคุณมากๆเลยพี่โมที่พี่โมช่วยหนู ที่ แล้วพี่โมก็แบบให้คำแนะนำมาด้วยทุกคน เฮ้ยทุกคนยังเฮ้ยมีคนตอบอีกคนนึงถูกแล้ว ใช่หนูเคยไปจับมือพี่เปด้วย พี่ปาเอย่านะคะ ตอนนั้นก็ ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะตรงกับวันเกิดพี่เปพอดีใช่ไหม แล้วหนูก็เลยไปอวยพรวันเกิดพี่เปด้วย พี่เปสวยมากทุกคน first ครั้งที่เห็นพี่เขาคือแบบ ว้าว ออร่าจัดมาก คือแบบน่ารักมาก อีกคนนึงนะคะ คือพี่นิวทุกคน พี่นิวน่ารัก หนูก็แบบเขินพี่นิว คือหนูอะเป็นคนที่ชอบสไตล์การแต่งตัวของพี่นิวมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว